สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับมารับชมเกมจำลองการแข่งขันครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาล 2025-2026 ครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับวันนี้กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเตะจริงกันวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเวลาตี 3นะครับตามเวลาบ้านเราครับ 3 นาฬิกาครับ ตารางคะแนนตอนนี้ครับรอบเฟสลีก ทางฝั่งของแมนซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 7 นะครับ ก็มี 6 คะแนน ส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับ อยู่อันดับที่ 6 ครับ ก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ วันนี้ก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยมาเยือนทางฝั่งของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เอมเรชานครับกัปตันทีมดอร์ทมุนด์ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ line up กันครับ line up ของ ทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ วันนี้ตัวรุกของซิตี้นี่ก็ลงครบเลยครับ เบโรซินวา เจเรมี่โดกู ฟิลโฟเดน แล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ แล้วของเจ้าบ้านครับ 4-1-2-3 ครับหน้าเป้าฮาแลนด์ซ้ายโฟเดนขวาโดกูครับ เบโรซินวายืนคู่กับโควาซิสมิโลดี้เป็นตัวรับครับไอโรลี่เป็นแบ็กซ้ายนะครับสามประตูเป็น ดอนนารุม่าครับ โบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับมาในแผน 3-5-2 ครับหน้าเป้าเป็นเนเมชากับอเดเยมี่ครับ ก็สามารถ ร่วมสนุกทายผลสกอร์กันมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ โคเบลครับ3ประตูของดอร์ทมุนด์ นะครับเกมครึ่งแรก 45 นาทีครับเกมเริ่มครับเป็นทางซิตี้ครับ เขี่ยลูกเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดสีฟ้าครับดอร์ทมุนด์มา
Peter, I just love the positivity and attitude that Erling Haaland delivers on a
ในชุดสีเหลือง เรน่าครับให้มา
It's almost as if he's still on the training ground.
เอมชาน
There's one little story in the game where he scored four, but he was still angry.
โยนมาลูก นี้อ้าว จังหวะนี้ครับอเดยามี่
Asked why he was angry, he said,
ถึงบอลก่อนครับอเดยา มี่ล็อก
I missed one of my good chances.
ตรงกลาง มีเพื่อน
I think he's destined for greatness.
เติมอยู่ คือมาที่เอมเรชานออกขวามา เรน่าครับ เรน่า ยังไม่จ่ายเพื่อนนะครับ เรน่าไปเองครับแล้วเสียบอลครับโอ้โห เลี้ยงเยอะไปหน่อยครับเรน่าไอนูรี่ จอห์นสโตนอ้าวจังหวะนี้จ่ายเสียไปเองครับ
Having faith in your ability.
ออสการครับมาที่วัตเจนมาที่อันตัน
To get it forward quickly.
โอ้ยโยนชนจากด้านหลังสินให้เล่นต่อครับ
To win it back.
มาครับฮาแลนด์มาที่โดกู
It's Kovacic.
โควาสิตครับ โควาสิต ล็อกมาที่โรดี้ เปิดมาโอ้โหไม่ถึงครับติดเรน่าครับคืนหลังมาโคเบล ก่อนลงสนามเนี่ยมี7คะแนนเท่ากันนะครับ
Goes looking.
แต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยประตูได้เสียดีกว่านะครับอยู่อันดับ6แมนซิตี้อันดับ7ครับ มี7คะแนนทั้งคู่เลยครับอ้าวฟาวครับจังหวะนี้ รอบเฟสลีกก็ จะเอาอันดับ 1-8 นะครับ เข้าสู่รอบ16ทีมแล้วก็อันดับที่ 9-24 นะครับ มาเตะเพย์ออฟแล้วก็ หาผู้ชนะอีก8ทีมเข้าไปเตะรอบ16ทีมครับ โรดี้ครับ เปิดเข้ามา เอาละครับเบราโดซินวาครับเก็บได้ให้มาทางซ้ายครับไอรี
Foden.
ฟิลโฟเดน
Well, I'm seeing a very cautious approach to
โควาซิตอ้าวโมเตหมุนครับ แหมจังหวะนี้โดนเลย อเดยมี่ครับ
not a lot in the way of high pressing, which is probably seen as a bit too risky just now.
อ้าวโดน พลาดแล้วจังหวะนี้ ครับโดดี้ตัดได้ โอ้แล้วโดดี้ก็ไปเสียบอลง่ายครับออสกัน ทางซ้ายมาที่บรานซ์
Tracking back like that, always appreciated by the
มาแล้วครับอเดย มี่โอ้โหเจอจอห์นสโตนครับคืนหลัง
have to admire the commitment He could easily ignore that, just kind of
มา ดอนนารุม่าครับ
let others do all the chasing. But instead,
ตั้งแต่แมนซิตี้
he relishes the chance to
เซ็นดอนนารุม่ามานะครับ แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับ เกมพรีเมียร์ลีก
Great strength, too strong for his opponent.
ล่าสุด แพ้กับวิลล่าไปครับ
Bernardo Silva.
0-1 ที่เหลือชนะรวดเลยครับ
Kovacic.
ก่อนหน้าในไทยเป็นแทรฟฟอร์ดนี่
Doku.
แพ้หลายเกมเลยครับมาแล้วครับจังหวะนี้เจเรมี่โดกูครับ
Away.
แหมวันนี้บอลไอเอาเจเรมี่โดกูเล่นขวาครับของจริงต้องเล่นซ้ายนะครับแหม
Good battle there, terrific to watch.
อันตัน มาที่ดิอาสครับ จอห์นสโตน
Forward it goes.
ไหลมาครับโควาสิตช้าแล้วครับจังหวะนี้
Brushed off the ball there. Chan.
โอกาสยิงยังไม่มีเลยครับผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับของครึ่งเวลาแรก
Into a dangerous
23 นาทีครับ
Oh, that is asking for trouble.
โอกาส ยิงทั้ง 2ทีมคือ0นะครับ เวน่าครับ เวน่าเปิดมาติดบล็อกลูกนี้ครับเป็นเตะมุมนะครับ
Yes, they do.
มาที่บรันซ์ บรันซ์โยนเข้ามา โขกมาลูกนี้ไม่ได้เปรียบครับ วาเจนครับคืนหลังมา อันตัน มาที่เรน่าหาช่องแล้วเปิดมาได้โขกไหมยังไม่ได้ แล้วปาดขึ้นหน้ามาครับโฟเดนเจอกับเอมเรชานครับไปไม่ได้ครับคืนหลังครับ โอ้โอกาสยิงแทบจะไม่มีเลยครับคู่นี้ โฟเดน ให้มาเบราโดซินวาครับ เบราโดซินวากระชากสุดเส้นแล้วเปิดมาติดบล็อกลูกนี้ครับ เป็นเตะมุมของแมนซิตี้ครับ เบรโดซินวาครับอยู่ที่บอล นี่เจเรมี่โดกูมารออยู่แล้วเล่นสั้นๆกับโดกูครับ เจเรมี่โดกู
There are a few waiting for him.
ให้มาเบรโดซินวาเปิดมาฮาแลนด์ก็ไม่ได้หม่งครับ ออสกันเก็บได้แต่ทิ้งเลยครับเป็นบอลทุ่มของแมนซิตี้ครับ ผ่านไปแล้ว30นาทีนะครับเกมบุกแมนซิตี้ทำได้ดีกว่านะครับ เจ้าบ้านครองเกมได้ดีกว่าแต่โอกาสจบยังไม่มีครับ มาครับเบรโดซินวาล็อก
Controlled.
เบรโดซินวาช้าแล้วครับแหม หลายต่อหลายครั้งครับผู้เล่นของทั้งสองทีมในครองบอลกันแบบช้าเกินครับไม่รีบจ่าย
Schuler
ซูเร่ครับมงอ้าวจังหวะนี้จอห์นสโตนอ้าวไปเตะไม่ดีครับอาเดเยมี่หลุดแล้วครับอาเดเยมี่ซัดลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับไปติดบล็อกดอนนารุม่าครับโอ้โห โอกาสครั้งแรกของดอร์ทมุนด์นะครับ โอ้โห 1-1 ครับอาเดเยมี่กับดอนนารุม่าครับ โอ้โหยิงไม่ผ่านนะครับ โอ้คิดอะไรไม่ออกยิงสวนไปเฉยเลยครับครับเจเรมี่โดกูไหลมาโฟเดนซัดลูกนี้โอ้โหเซฟเหมือนกันครับโกเบล ไม่น้อยหน้าครับดอร์ทมุนด์ มาแล้วครับจังหวะนี้ผัดกันสวนครับดอร์ทมุนด์พาเกมขึ้นมาอีกแล้วเอาจังหวะนี้ครับเดมี่แหม 2-3 จังหวะนี้ถือว่า หลบและเล่นบอลได้ดีครับมาแล้วครับ
Forward.
แมนซิตี้ให้มาโอ้โหฮาแลนด์ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับแหม ฮาแลนด์ได้เจอทีมเก่าด้วยนะครับ สมัย สร้างชื่อเสียงนี่อยู่กับดอร์ทมุนด์นี่ยิงเป็นกอบเป็นกำเลยครับ ไอนูดี้ หมาครับเบราโดซินวา อยู่กับดอร์ทมุนด์แค่2 ปีนั่นเองครับ ย้ายจากโมมาครับ หมาเปิดลูกนี้ครับต้องดูว่าจะมีกดยิงประตูทีมเก่าหรือเปล่าครับฮาแลนด์ อุ้ยโดนชนลูกนี้ครับเป็นฟรีคิกของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอมเรชาน
Talking to, I think.
ย้ายจากลิเวอร์พูลครับมาอยู่ดอร์ทมุนด์ครับ เคยอยู่ลิเวอร์พูลช่วงเวลาหนึ่งครับ ฟรีคิกลูกนี้ครับโรดี้เปอร์เซ็นต์ของบอล50เท่ากันครับ เปิดเข้ามาเบราโดซินวา หาช่องแล้วปั่นโค้งโอ้โหบอลมันไม่โค้งพอครับ หลุดเสาออกไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูของดอร์ทมุนด์ครับ โคเบล โยนยาวมา จอห์นสโตนครับให้มาที่บรันซ์ยกมาโอ้โหเกือบถึงครับเดมันชา
Catches it safely.
ดอนนารุม่าสาดขึ้นหน้าแล้วสินเป่าจบครึ่งแรกครับ ก็เสมอ 0-0 ครับโอกาสยิงน้อยมากๆนะครับคู่นี้ เล่นกันค่อนข้างระมัดระวังทั้ง2ทีมครับ นี่ครับโอกาสยิงแค่2ครั้งเท่านั้นเองครับส่วนดอร์ทมุนด์1ครั้งนะครับ ก็ไปชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับต้องดูครับว่า ทีมไหนจะขยับตัวสำรองก่อน เกมครึ่งหลังเริ่มครับเป็นดอร์ทมุนด์เขี่ยลูกกันก่อนครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ บาราโดซินวา โฟเดนให้ มาที่อาดูดี
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
มาครับ จังหวะนี้ โฟ เดนหาช่องแล้วยังไงเอ้าหาแลนอ้าว โอ้โหจังหวะนี้โฟเดนฟาวนะครับ โอ้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนจังหวะนี้เจ้าตัวโดนกระแทกด้วยซ้ำนะครับนี่ครับ โอ้โหโดนเหยียบด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินมองยังไงครับมองว่าดอร์ทมุนด์ฟาวครับ ดูยังไงก็ดอร์ทมุนด์ทำฟาวชัดๆนะครับจังหวะนี้ โอ้เสียเครดิตเลยครับดอร์ทมุนด์ได้เปิดขึ้นมา
Keeper's got good distance on that.
โอ้โห ผู้ตัดสินนี่ตัดสินพลาดหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อสักครู่ออสกันครับขานสายตาเลยครับครับตรงนี้เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ
Waiting. Play
บอลนี้โดนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ออกไปเองครับจอห์นสโตน ถึงหลังผ่านมา5นาทีครับ
And it's played forward.
ซิตี้ก็ครองเกมบุกได้ดีกว่าหมาแล้วครับฮาแลนโอ้โหจังหวะฮาแลนนี่หันมาเจอซูเร่ครับไม่ผ่าน แอนทอนโยนยาวมา
Pushes to get on the end of it.
อุ้ยโดนชนลูกนี้สินให้เล่นต่อครับออส กันยกมาเรน่าด้านหน้ามีอเดยามี่ครับโดนตัดทิ้งไปครับดูเบนดิอาส ขยับก่อนครับดอร์ทมุนด์ครับส่งกราซี่ลงมาครับศูนย์หน้าครับ เอาละครับ0-0ต้องส่งศูนย์หน้ามาสู้แล้วครับ ออสกันครับ ให้มาอุ้ยโดนเตะลูกนี้เบราโดซินวาใบเหลืองหรือเปล่าครับ
Well, you might think he got off lightly.
ไม่โดนนะครับถือว่า
It is just a verbal warning.
โชคดีไปครับ จังหวะนี้ ฟรีคิกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ แล้วกูราซี่เล่นลูก อากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูลูก set piece ลูกนี้ครับจะเป็นประตูหรือเปล่าครับ บอลโยนจากฟรานซ์ เปิดมาลูกนี้ไงโอ้โห
He's asking too much with that.
มงไม่โดนครับกูราซี่ รูปร่างสูงใหญ่ครับเล่นลูกอากาศดีครับดอนนารุม่าเล่นสั้นๆกับจอห์นสโตนครับ
Rodri.
สโตนให้มาโกวาซิตครับ
Stones forward.
แมนซิตี้ยังไม่ขยับนะครับฟรานซ์ ตัวสำรองก็
Brandt.
มีแรนแชกี้โยนมาแล้วครับแหมจังหวะนี้ลึกเข้ามือของดอนนารุม่าครับ
And he's got it.
โอกาสยิงน้อยมากครับคู่นี้แทบจะไม่ยิงกันเลยครับโอ้โห
Rodri tries to get it forward.
บอลจ่ายกันไปจ่ายกันมาครับ ครับน่าจะมีการขยับหรือเปล่า ยังไม่เปลี่ยนนะครับจังหวะนี้เอมเรชาน ตัวสำรองวอร์มแล้วครับมาแล้วครับขึ้นทางซ้ายครับเอมเรชานเปิดมาลูกนี้หม่งทิ้งออกไปเบรโดซินวาเคลียร์ยาวมา เอาแล้วเป็นบอลของดอร์ทมุนด์ครับ บาเจนครับให้มาที่ออสแกน ปึงยิงไกลครับ ยิงออกไปเยอะเลยครับ
Very
เป็นโอกาสได้จบของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ
for the keeper.
เสมอเนี่ยไม่เป็นผลดีทั้งสองทีมนะครับโอ้โห จะมีแค่8แต้มเท่านั้นเองครับ ผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงครับ60นาที ยัง0-0ครับอันทอน โยนยาวมาให้กุราซี่ก่อนเลยครับมา เลวิสครับให้มาโควาซิต ขวาว่างครับโดกู
Still anyone's game, 0-0.
คืนหลังมาเลวิสโรดี้ รูเบนดิอาสครับ
Ruben Dias.
เบรโดซินวาครับ บังบอลครับดีครับจังหวะนี้ให้คืนมา
Lewis.
โดกู
Doku.
โควาซิตครับ เอาแปะคืนหลังครับ โอ้ไปไม่ได้ครับผู้เล่นของดอร์ทมุนด์นี่ยืนกันเพียบเลยครับแล้วครับหลอกมา เจเรมี่โดกูครับเลวิส
Time to deliver.
ยังไงครับโดกู
Now it's Doku.
เปิดมาหาแลนได้โขกลูกนี้แม่ก็ ไม่ได้ลุ้นเลยครับหม่งมาก็เข้ามือของโคเบลง่ายๆเรน่าครับ ให้มาที่เอเมชาครับโดนสกัดลูกนี้เสียบอลได้แม่นนะครับสำหรับ
Drives it forward.
รูเบนดีอาส เรน่าครับได้บอล ออสแกนเปิดมากุยราซีถึงโอ้เรายิงสวนเข้าไปครับมา เข้าข้างตะข่ายครับ นี่ครับ ศูนย์หน้าที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาใหม่ของดอร์ทมุนด์ครับ
It's for setting up the chance.
ดูจังหวะยกบอลลูกนี้ครับแล้วถึงบอลด้วยครับจอห์นสโตนเนี่ยนี่ครับโอ้โห มุมก็ไม่มีแล้วครับแต่ก็ยังได้จบอยู่ครับจังหวะ นี้
Both sides, in fact.
ซาบินโญ่ครับถูกเปลี่ยนลงมาแทนเจเรมี่โดกูครับนาที69ครับ แล้วก็เอาไบเออร์ลงมาแทนเดมาชาครับเปลี่ยนศูนย์หน้าอีกแล้วครับดอร์ทมุนด์
And it's Kovacic.
เติมเกมรุก 2 ตำแหน่งครับ
Wing.
มาโดนชนลูกนี้ไม่ฟาวด้วยครับ
Just said play on.
แมนซิตี้เก็บได้ครับครึ่งหลังดอร์ทมุนด์นี่ทำได้ดีกว่านะครับโอกาสยิงมากกว่าแมนซิตี้ด้วยครับ
Bernardo Silva.
อ้าวโดนชนนิดนึงครับไหลมาทางซ้ายครับอานูรี่ จ่ายมาติดบล็อก อ้าวเสียบอลอ้าวคืนมาได้ครับแม่แล้วกูราซี่หม่งชงมาไบเออร์ครับดอร์ทมุนด์ขึ้นมา5ตัวครับมาแล้วครับไบเออร์โดนเตะล่วงไปครับสินเป่าฟาวครับ
There, free kick.
เป็นรูเบนดิอาสฟาว ไม่โดนใบเหลืองด้วยครับถือว่าโชคดีครับ นี่ครับโดนเตะนิดหน่อยครับ สกัดผิดเหลี่ยมนิดนึงครับสำหรับรูเบนดิอาส ฟรีคิกของดอร์ทมุนด์ครับ เวลาก็ใกล้หมดแล้วครับ ซิตี้เปลี่ยนนูเนสลงมาแทนเรวิสครับ มาครับหม่งชงมาลูกนี้สเปเซอร์ครับก็ลงมาด้วยครับ
It out of harm's way.
มาครับโควาซิตสวยครับจังหวะนี้คืนมา ไปไม่ได้ครับต้องจ่ายกลับมาที่ดอนนารุม่า โอ้ครึ่งหลังแมนซิตี้ยังไม่มีโอกาสยิงเลยครับโอ้โห ถือว่าทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ทำได้ดีกว่าในครึ่งหลังครับ มาแล้วครับฮาแลนด์ยิงไกลลูกนี้ไปติดบล็อกครับ
Manchester City.
อ้าวมีนอกเกมนิดนึงครับโอ้โหน่าจะใบเหลืองครับสำหรับโฟเดนเรียบร้อยครับ โอ้เล่นนอกเกมครับจังหวะนี้ เข้าสกัดน่าเกลียดเกินครับดูจังหวะนี้ของโฟเดนนี่ครับ เนี่ยบอลออกไปแล้วครับแล้วเตะจากด้านหลังด้วยครับสินก็ ตัดสินใจง่ายครับควักใบเหลืองได้เลยครับ10 นาทีสุดท้ายนะครับช่วงท้ายเกมแล้วครับ ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับแรนเชอร์กี้ครับถูกส่งลงมาแทนโควาซิชครับช่วง10 นาทีสุดท้าย เปิดมาลูกนี้โอ้โห บาเยอร์ชาร์จไม่ทันครับแล้ว บอลมาทางซาบินโย ไหลมาครับฮาแลนด์เสียบอลอีกแล้วครับ วันนี้ซูเล่เก็บฮาแลนด์ได้หมดทุกจังหวะเลยครับแหม ฮาแลนด์นี่ไปไม่ได้เลยครับเจอซูเล่นี่ก็โดนจ่อเลยตัวใหญ่มากครับซูเล่ หมาครับโฟเดนฮาแลนด์ครับฮาแลนด์หมาที่เอ้าซาบินโยโอ้โห ยิงลูกนี้ไปติดตัวของโกเบลครับ
For their attitude.
เกือบไปครับจังหวะนี้ของดอร์ทมุนด์ครับ แล้วเป็นทางซิตี้อ้าวจ่ายเสียไปเองครับ โอ้โหกูราซี่ มาเทอุสนูเนสทุ่มมาครับซาบินโย แรนเชกี้
Hoists it
มาทางขวาแม่นด้วยครับซาบินโย
for a cross, maybe
ดึงสุเล่มาเบราโดซินวาพลิกหาช่องแล้วโดนเตะล่วงไป
you wonder
แล้วเป็นทางฝั่งของซิตี้เก็บได้ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับไอนูรี่ให้มาโดรี่ครับ ไหลมาที่ไรอันเชกี้ คืนมาที่นูเนส ทางขวามีซาบินโยครับ ซาบินโยให้มาที่ไรอันเชกี้สวยครับนูเนส แปะมาที่เบราโดซินวาครับนาทีสุดท้ายครับ 0-0 ไรอันเชกี้ นูเนสครับโอ้จะมีดราม่าหรือเปล่าครับทด3 นาที มาครับโดโอ้เรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ได้ครับโรดี้ โอ้ซัดด้วยซ้ายครับหลุดเสาออกไปครับ โอ้โอกาสนานๆจะมาทีครับแมนซิตี้ครึ่งหลังนี่ครับล็อกสวยครับ ยิงจังหวะเดียวโอ้โหหลุดเสาไปนิดเดียวครับโรดี้ ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
For a change in personnel.
นาทีสุดท้ายครับเอากรอสลงมาแทนเรน่าครับ กดมาแล้วครับสินก็มองนาฬิกาแล้วด้วยครับ ต้องรีบ เตะขึ้นมาก่อนครับซิตี้ เปิดมาครับลูกนี้ซาบินโญ่โหนี่ครับซูเล่ครับวันนี้เล่นดีมากครับ โอ้โหเก็บได้หมดเลยครับจังหวะบอลบุกของซิตี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกกาอากาศลูกเลียนนี่เก็บหมดเลยครับ มาแล้วครับซาบินโญ่ ไหลคืนมา ทดเกยมาแล้วนะครับจังหวะนี้น่าจะให้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับเป็นซิตี้ครับเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์0-0ครับ แบ่งไปทีมละ1คะแนนครับเรนเจอร์กี้ครับแหมก็ได้ลงแค่10นาทีเท่านั้นเองครับ สถิติท้ายเกมครับเป็นซิตี้ครับแหมยิงถึง6ครั้งนะเข้ากรอบ3นะครับส่วนดอร์ทมุนด์ยิง3เข้ากรอบ1ครับก็ จบเกมแบ่งแต้มกันไปครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ